สวัสดีครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผม Atommezy มาอยู่ในเกม GTA V Online นะครับผม วันนี้ผมก็จะมารีวิวรถ ในหมวด Legendary ซึ่งเป็นรถลูกรักผม แล้วผมก็ซื้อมาเรียบร้อยแล้วล่ะ นี่เลยครับ ก่อนอื่นก็แนะนำฮะ เข้าไป Legendary นะ ลำไปตรงนี้ ติ๊กครั้งหนึ่งเพื่อให้ราคาถูกที่สุดมันขึ้นมา แล้วเราก็เลื่อนลงไปครับ นี่เลย คาร์บอนนิซาเร่ฮะ ราคาก็ประมาณ 195,000 ครับ ซึ่งคันนี้เป็นคันแรก ๆ ที่ผม ชอบมากๆ ผมลืมบอกไปว่า ผมเปลี่ยนลุคใหม่แล้วนะ ตามเทรนหน่อย ซึ่งเทรนมันก็ห่างเหินมานานจน ลืมไปแล้วนะ แต่ผมชอบเทรนนี้มากเลย อารมณ์มันเหมือนลูกคนใหญ่คนโตแล้วนะ โอเค นี่เลยครับ คาร์บอนนิซาเร่ที่ผมจะเอามารีวิว ซึ่งผมแต่งเรียบร้อยละ นี่ก็ เอาเป็นว่าเนี่ย นี่คือรถทั้งหมดของผมนะ <laughs> ไว้เดี๋ยวผมทำคลิปหน้ามารีวิวแต่ละคันให้ดู ผมก็จะรีวิวเท่าที่มีอ่ะ เพราะว่า ผมไม่ชอบรีวิวหลายคันครับ เพราะว่ามันเปลืองตังค์อ่ะ นี่เลยครับก่อนอื่น <laughs> รถแม่งจัด ไปร้านแต่งรถดีกว่าครับ โอ้โหย ถอยแน่ ไม่ได้ขี่นาน ตอนนี้เราก็มาถึงร้าน แต่งรถเรียบร้อย สวัสดีลุง ของแต่งก็ มีอะไรไม่มาก นี่ฮะ แต่งเกาะรถแล้วก็ เบรก เครื่อง มีของแต่งก็ท่อมีแค่เลือกแค่2อันนะ เพิ่มท่อเข้ามา แล้วก็ อันนี้ก็น่าจะเป็นระเบิดเนาะ เวลาใครมาขโมยรถเรา ฮูด ซึ่งผมไม่ใส่อ่ะ ผมชอบแบบนี้ มันสวยดี แล้วก็แท็บ ไฟ ซึ่งผมไม่ติดฮะ นี่ก็ สี ผมชอบสีแบบนี้ฮะ เหมือนไอดอลผมดี ป้ายทะเบียนก็ประมาณนี้ ของแต่งไม่เยอะครับ นิดเดียว นี่ มีไม่เยอะเท่าไหร่ อันนี้ก็รถต่ำเนาะ รถเตี้ย ส่วนนี้ก็ ไม่มีอะไร อันนี้ก็เทอร์โบ transmission มีแค่4 อันนี้ก็ เทอร์โบก็ ไม่มีอะไร ล้อก็ปกติครับ หน้าต่างของแต่งก็มีประมาณเนี้ย ซึ่งผมว่าเดิมๆของรถมันเอ็มก็สวยอยู่แล้วเนาะ โอเค โคตรหล่อ ดูไปดูมามันก็เหมือนเฟอร์รารี่ดีนะ เหมือนไหม เฟอร์รารี่ F12 ป่ะ ช่างมาเถอะ ก่อนอื่นก็ จะพาไปลอง โอ้ย เดี๋ยวพาไปลอง top speed ดีกว่าครับ โอเคครับ มาถึงแล้วครับ ทางตรงยาวๆ มาดู top speed กัน โอ้120ถึงไหม ฮึบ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  โอ้โห ชอบเสียงคันนี้มากเลยครับ มันเป็นรถที่เสียงแบบ ถูกใจผมมากๆ ในบรรดารถหลายๆคันนะ เอาวะ120ครับ คันนี้100เกือบ130ได้ครับ130ไหม ถึง130ไหม โอ้โห ไม่ถึง ไม่ถึง นี่ขนาดทางลงแล้วน่ะ ถึงไหม โอ้แต่แล้ว130ครับ เต็มที่ ไม่เกินนี้ ซึ่งผมว่ามันก็โอเคนะ ด้วยความ เร็วความแรงของรถมันนะ ต่อไปก็ไปลองทางโค้งกันครับ โอเคครับ ตอนนี้เราก็มาถึงจุด test รถ จุดที่2แล้วนะครับผม หลังจากที่ได้ไปลอง top speed มา ตอนนี้เราก็จะมาลองการเข้าโค้งของคันนี้นะครับว่า เขาจะดีขนาดไหน หนึบขนาดไหนครับ ไป โค้งแรกครับ ชิวๆ นี่แหละ โค้งปราบเซียน ฮึบฮึบ เกือบไปแล้ว ก็ถือว่าอยู่ในการควบคุมได้ดีอยู่นะครับ แต่มันก็แหกหน่อย ฮึบ โอ้ ได้อยู่ ต้องมีการ turn เกียร์ลงฮะ ไม่งั้นแหกแน่นอน ไปแล้ว โอ้โห ก็ถือว่าโอเคนะ โอ้โห ก็ อาจจะมีหลุดถนนบ้างนิดหน่อย แต่ก็ไม่ชนเลยครับ แล้วก็อยู่ใน เขาเรียกว่าอะไรนะ อยู่ในการควบคุมของเราได้ ค่อนข้างที่จะโอเคเลยครับ การควบคุมนี่ถือว่าไม่ยากเลย แม้ว่าจะหลุดโค้งก็ตาม เราก็สามารถควบคุมคันนี้ได้อยู่ ไม่ปัดนะครับ มาลองทางขึ้นดิ อุ้ย อุ้ยลืม turn เกียร์เฮ้ย <laughs> เรียบร้อยเลย โอเค ยับเลยรถ <laughs> นี่ไง โดยรวมแล้วค่อนข้างโอเคอยู่นะครับผม ทั้งการเข้าโค้ง performance มันก็ไม่ได้แย่นะ แต่ก็ต้องมีการควบคุมมันหน่อย พอรถมันเองก็ไม่ได้ออกแบบมาให้เข้าโค้งหนักๆขนาดนั้น <laughs> ยับเลยรถ เราไปซ่อมแป๊บ โอเคฮะ หลังจากเอารถไปซ่อมเรียบร้อย เดี๋ยวผมจะ ให้ดู รอบๆรถนะครับผม หามุมกัน นี่ไง นี่ไง เจอละ เจอละ นี่เลย โอเค นี่ก็คือรอบๆของรถ คันนี้นะครับผม โดยรวมผมว่ามันเป็นรถที่โคตรถูกใจผมเลย ผมลืมบอกไป รถคันนี้สามารถเปิดประทุนได้นะครับ กด H ค้าง ปึ๊บ ฮ่อ ดูหรูมาเลย เปิดประทุนนะ ว้าเป็นไง ดูภายในรถ ดูแบบเรียบๆหรูๆสปอร์ตเนาะ นี่ แล้วก็ เอ้ย เข้าผิดอันน่ะ ทีนี้ โชว์เครื่องหน่อยดีกว่า นี่ อันนี้ก็คือเครื่องของรถคันนี้นะครับ ถือว่าสวยเลยนะครับเนี่ย ไม่เลว ส่วนประตูเราก็เอามาไว้ ที่เก็บของเนาะ ประตูหลัง เฮ้ย เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ที่เก็บของนั่นแหละ คันนี้นั่งได้2คนฮะ โดยประมาณรถสปอร์ตนะ ไหนดูดีว่าที่เก็บของเราจะกว้างขนาดไหน โอเค แล้วก็ medical โอ้ ถือว่ากว้างเลยนะครับผม ก็เก็บประทุนเราได้ก็ไม่ธรรมดานะ เก็บหลังคาได้ไปทางหลังคาเลย โอเคฮะ ก็มีประมาณนี้แหละครับที่ผมอยากจะรีวิว รถลูกรักนะ คุณรู้ไหมครับว่าคันนี้มี skill อย่างหนึ่งนะครับ skill ที่ว่านี้ก็คือ ชนท้ายมอไซค์แล้วก็ไม่ต้องติดคุกนะครับ บาย แถมอีกคันแล้วกัน